ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อครับ ที่กำลังรับชมช่อง Channelkhoi ณ ตอนนี้เนาะครับ สวัสดีตอนเช้ามืดครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ตี 5 แล้วครับ มาเก็บเห็ดนำกันครับ ดอกแรกก็เป็นเห็ดระโงกขาวเนาะครับ พี่น้องครับ คือผมลืมอุปกรณ์ในการทำคลิปครับ ภาพที่ออกมานี่อาจจะสั่นๆ แหน่เนาะพี่น้อง อาจเฮ็ดให้พี่น้องตาลายแหน่เนาะครับ ผมก็ต้องขออภัยหลายๆ เนาะครับ คลิปนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะปรับปรุงใหม่เนาะครับ ภาพมันจะสั่นๆ หน่อยแหน่พี่น้อง บ่ว่ากันเนาะครับเนาะ ลืมครับ มื้อนี้ลืมครับ ลืมอุปกรณ์ทำคลิปครับ เห็ดไคดอกงามๆ ครับพี่น้อง หม่องนี้มีสองดอกครับ คนกะมาเก็บหลายอยู่พี่น้อง ย่างไปไสพ้อแต่คนครับ เขาเจ้ากะมาส่องเห็ดคือกันครับ นี่ดอกที่สองพี่น้อง เอา มีสามดอกครับ ดอกที่สามดอกน้อย นี่ครับพี่น้อง ออกเป็นหมู่เลยครับ ติดๆ กันครับ ปกติผมก็จะใช้เสียมเนาะครับ บัดนี้พี่น้องเพิ่นแนะนำมาว่าให้ใช้มีดตัดขาเห็ดครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณคำแนะนำจาก พี่น้องเด้อครับ ที่แนะนำเข้ามาครับ เห็ดตะไคออกอยู่กอไผ่พี่น้อง ดอกตูมครับ ถืกปวกจ้อพี่น้อง อ๋อ ได้ไหมครับ อ๋อ ไทบ้านเพิ่นมาหาเห็ดครับ
โอ้ได้เยอะเนี่ยไปทางได้ไหม
เพิ่งเข้ามานี่แหละครับ
อ๋อ
นี่ครับพี่น้องครับ เห็ดพี่น้องเพิ่นย้ายเพิ่นมาหาครับ อ๋อ
นั่งอยู่ไหนนะ
ผมพักอยู่ไอ้ แม่สานป่าขามครับ
โอ้จ้ะ
ครับผม
ไปบนดอยไหมยัง
อ๋อ ยังเลยครับ เดี๋ยวก็จะไปอยู่ครับ ครับพี่น้องอันย้ายเพิ่นกลับมาหาคือกันครับ พี่น้องครับ ตอนนี้ก็ 9 โมงเช้าแล้วเนาะครับ เดี๋ยวผมก็จะกลับห้องแล้วครับ จั่งใดผมก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมผมครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งเป็นครั้งแรกก็ฝากกดติดตามผมนำแหน่เด้อครับเด้อ นี่พี่น้องครับ เห็ดมื้อนี้ครับ เช้านี้ครับ ไปเก็บมา เนี่ยครับ มาแต่ตี 5 พี่น้อง ครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับพี่น้องครับ